สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพ็ญไก่น้อยก็มาใส่มองคือเก่าละจ้า มาไล่มองหาอยากหากินคือเก่าละจ้า มื้อนี้เพ็ญสิย้ายมาอีกหม่องหนึ่งเนาะจ้า อยู่หม่องป่าบัวหม่องนี้เนาะจ้า เห็นปลามันบ่อนหลายๆ เนาะจ้า เพ็ญก็เลยลองมาใส่เบิ่งไก่น้อยเนาะจ้า มารอลุ้นนำกันเด้อจ้า ว่ามื้อนี้เพ็ญไก่น้อยสิหมานบ่เนาะจ้า โอ้ ติดแล้วจ้า จักตัวหน่อย
สองตัว
สองตัว โอ้ ติดอยู่รอฝั่งเฮาเลยนี่ โอ้ ตัวใหญ่คัก
อ้วน
โอ้ กำลังหมานละจ้า
หมองใหม่
เฮามาหมายใหม่จ้า มาหม่องใหม่เรื่อยๆ ใส่หม่องเก่าหลายก็บ่ค่อยได้เนาะ
มันบ่แล่น
มันบ่ค่อยแล่น เฮาใส่ดูหลายมันก็คุ้นมือเฮา
จริง
หลายแต่ปลาขาว ปลาขาวเนาะ หญ้า
เออ
ติดบ่
ติดบ่ อ๋อ ถืกต่อฝั่ง
ถืกแต่เราฝั่งอะ โอ้ ต้นบัว บัวพันขา ให้สิถืกแต่เราฝั่งเนี่ย โอ้ ปลากระแยง
แม่ไข่
เฮากางยาวไปฮอดสุดพู้นเนาะ หลงรอป่าบัวพู้น
บ่ทันได้ตัดห้วย บ่มีแกลลอน
มาก็ลืมมันแกลลอน
เออ โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ นั่น อู้ ตัวใหญ่อยู่ตัวน่ะ
งามๆ เอาหัวมันก่อน มันถึงบ่ดู ปลาออก ปลาแล้วออกจากฝั่ง
เฮากางแต่อยู่นำฝั่งนี่
สองตัว
สองตัวเลย
ก็แล้วว่าปลาบัว
ให้เบิ่งวิวงามๆ จ้ะ โอ้ย ป่าบัวจ้ะ เสียดายแต่บ่มีฝักเนาะ บ่มีฝักมีดอกนะ ป่าบัวงามงาม
ไม่ได้ตัดหวยด้วย
เจ้ากลางไว้ใส่
กลางเอาหั่นน่ะเหลือใบกลางหวยอยู่ ตึงโอ้โอ้ เออ โอ้ ถือป้าบัว
ถือกิโลปลาบัว2-3ตัวอยู่ นกกระตัววะเสียงนกอีหยังห้อง ของป้าบัวหมดเลย
ตัดหัวนี่เสือ
อู้ตัวนั้นอย่างงามเลย
สองตัวตัดหัวคือ เดี๋ยวเขาก็ตัดหัว
ตัวใหญ่ไปหน่อย
งาม ไป ขาวกัน
เดี๋ยวปลาขาว ติดแต่ปลาขาวเนาะปลากระแยงเดี๋ยวตัวเดียวหนึ่ง
โอ้ยโอ้เขาทำโจตัดหัวคืออยู่
ตัดหัวคือยืนวะ
ตัดไปถึงบ่ นี่ตัดใช่ไหมก่อน
ไอ้น้อยแล้วกลางไปผลจากผลอู้ยางงามเลย
โอ้ป่าเลย โอ้เรือสอง
สองเลยตี
ติดคู่กันเลย
คือเห็นกระตุกกระตุกอยู่
อู้
กระตุกบ่ ปลาขาว
ยังไผ่
ใช่ เออ ไผ่อยู่เรามอง
เออ มา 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 โอ้
ยามรอบสองได้บ่ได้ เฮาก็สิได้กลับบ้านเนาะ
อ้าว
ติดบ่
ไป ปลาขาว โอ้โห เดินน้ำฝั่ง
แล่นแต่น้ำฝั่งนะ เบิ่ง โอ้ ได้หลายเติบแล้ว อันนี้เฮายามรอบสอง ยามรอบสองได้บ่ได้ ได้หน่อยได้หลายส่ำใดก็สิได้กลับบ้านละจ้าบัดนี้ รอบสองเฮาสิถืกหน่อยถืกหลายส่ำใด ตึกๆ อยู่บ่
เออ มันของใหม่ เอ้ย
โอ้ สองตัว
ปลาตอง
ได้ปลาตองอีกแล้ว
คือตองเขานี่คือออกหัวจริง เขาออกทางหาง
เอ้ย ถืกอยู่บ่ โอ้ หลุด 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 หลุด
โอ้
หลุดติ
เดี๋ยว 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 ปลาคอ
ปลาคอติดติ
เดี๋ยว พ่อ เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
ปลาคอ
ป๊าด ปลาคอติดมอง โอ้ ตัวบักใหญ่เลย โอ้ หมาน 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 รอบสองนี่หมานอย่างคักเลย โอ้ ตัวใหญ่เติบหน่อยๆ เกือบหลุดมอง มองหน่อยซ้ำ มองตาที
ก็เลยนอก ก็เลยครับ ปลามันบ่อนบุ๊บบุ๊บบุ๊บหั่นน่ะ
เออ
โอ้ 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 โอ้
โอ้ หมาน หมานแล้ว เกือบมันหลุดมองเฮา
โอ้ มันบ่อน
แสดงว่าบ่อนโตที่เจ้าหว่านแหลงไปเมื่อกี้นี่เนาะ
เออ มันมาอย่างนี้เลย
เออ
หาว่าเห็น
เกือบหลุดมอง
ครับ มองที
มันแล่นมาของซื่อๆ เมื่อกี้นี่
บ่ บ่ เออ บ่ บ่
พูดน่ะดิ โอ้ ปลากระแยง
มันบ่อนบุบเลย ข่อยมาหว่านนะ หว่านบ่ มันบ่ถืกมันดอกหั่น
ว่ามันยามรอบสองสิบ่หมานเนาะ ได้ตัวใหญ่กว่าเก่า คันแม่นไซส์ใหญ่กว่านี้นี่แม่นบ่อยู่มองเนาะ แม่นปลาอันกะแง่งบ่กระตุกอะ
ปลาจะได้บ่หนี
หว่านแหถืกปลาค่อจ้า
ไอ้ยะ
สิอยู่แหเจ้าบ่ไหลน้อย
ตัวใหญ่เด้
เออ นี่ล่ะเป็นบ่อนอยู่หม่องฝั่งนี่เลยเมื่อกี้นี่
งุ้มเหล่นงุ้มหัวไป โอ้ แต่ว่าแหผูผู แต่ว่าอยู่ในแหอยู่
อยู่ในแหบ่
ท่านออก แต่ว่า
หมักไปซะก่อนแล้ว
แต่แหขาด
ตัวใหญ่อยู่ติ
ใหญ่ โอ้
ได้ไป ได้ไปหน่อย
จับได้แล้ว
ปลาหยัง
ปลาค่อ เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวใหญ่อยู่ติ
บ่ใหญ่ดอก
ตัวซ้ำคู่ซ้ำอยู่มองกันบ่
เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ได้บ่
โอ้ย เกือบมันหลุดแฮ จับให้มันได้เด้อ มันๆ เด้อ โอ้ ใช่ไหมน้อย ป๊าด โอ้ย ตัวใหญ่เลยจ้า รอบนี้ โอ้ ติดแห ป๊าด นึกว่าตัวน้อยๆ
เอามาพี่ตัวนี้ให้
เดี๋ยวเอาใส่ถุงก่อน
ครับ มันยังมีอยู่ตื้นๆ อยู่นะ
อุ้ย พุ่น อุ้ย หมานคักติดแหจ้าตัวนี้
โอ้ย
เกือบหลุดมือ
โดนจันว่าจังมาหว่านเนาะ มันยังอยู่ให้เนาะ
พุ่นน่ะ
เกือบบ่ทัน
เกือบบ่ทัน เกือบหลุดแห พูนตัวหนึ่งบ่อนอยู่พุ่น ฝั่งทางพุ่น โอ้ มื้อนี้ปลาค่อคือหลายแท้ มันอยู่ฝั่งนี่เนาะ เมื่อกี้เนาะ
เออ จะได้บ่หนีจาก
เออ บ่หนีจากฝั่งเลยบัดนี้ เพ็ญกับอ้ายน้อยสิกลับบ้านละจ้า มาเบิ่งค่ะว่าปลาสิติดมองเฮาอีกบ่เนาะจ้า เดี๋ยวมารอเบิ่งผลงานข้างบนกันเลยค่ะ ติดบ่อ้ายน้อย
สองตัว
อ๋อ ติดมองอีกสองตัว มองรอบนี้ได้สองตัว ดีแต่ได้ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งเนาะ ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็รองลงมาอีกตัวหนึ่ง ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งก็ติดมอง ตัวหนึ่งก็ติดแห
ไข่เต็มท้องเลย
วันนี้เพ็ญไก่น้อยก็สิได้กลับบ้านแล้วจ้า เอาปลาค่อใหญ่ยกขึ้นได้น้อย ได้ตัวใหญ่ส่ำใด เฮ้ย บางขันข้าตาตื่นเต้นอยู่ อู้ ตัวใหญ่อยู่จ้า ตัวนี้ก็ได้ติดมองอีกตัวหนึ่งนะจ้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะจ้า เพ็ญก็จะได้กลับบ้านก่อนจ้า ได้ปลาน้อย ปลากระแยง หรือว่าปลาตองก็ได้หลายเติบอยู่จ้า พุ้นค่ะ ได้มื้อนี้ อู้ ได้ประมาณโลกว่าเลยค่ะ 2 โลเลยจ้า รวมๆ แล้วนะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเอฟซีทุกท่านด้วยจ้า ที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีค่ะ